อืม
นั่นเมเอาใส่ตักเตาแก๊สเนี่ย
ได้เวลาตายแล้วแซน นี่แน่เออเออ <laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิ แค่นี้เรื่องทั้งหมดก็จบลงสักที จะเอาไงต่อดีนะ อืม
Heroes never die.
เฮ้ เฮ้ เออ ที่นี่คุ้นๆแฮะ <laughs> อืม นายตายไปแล้วไม่ใช่หรือไง
Die.
เฮ้ เออ <laughs> เออ นายนะ เออ ถูกฉันฆ่าไปแล้วนี่ อืม อืม ให้เสียงภาษาไทยโดย ชิโร่คุง เครดิตโดย MMD Boomer